สวัสดีค่ะทุกคนเย่ก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยเนาะมา นี่ ของ BNK นะคะ ก็ของ BNK ก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่า เราค่อนข้างที่จะตามเก็บ มิวสิกแต่ก็ไม่ไม่อย่าเรียกว่าค่อนข้างคือตามเก็บแต่ว่าเก็บได้นิดเดียวเองอะ แล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นคนชอบสุ่มไงตอนแรกๆเราก็เลยจะซื้อรูปสุ่มเยอะมากก็รูปก็เลยจะเยอะมาก โอเค ก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่า ใน bnk48 เนี่ยเราคามิโอชิมิวสิกนะคะ แล้วก็ในรุ่นหนึ่งก็คือชอบมิวสิกใช่ไหมรุ่นสองอะตอนแรกก็จะตอนแรกเป็นโอชิจูเน่แต่ว่าตอนนี้จูเน่แก๊สไปแล้วก็เลยยังไม่ได้โอชิใคร คนอื่นนะคะ แล้วก็รุ่นสามโอชิน้องมีนนะคะ แล้วก็ใน ซี จี เอ็ม ก็จะเป็นโอชิซิตานั่นเอง แต่ว่า เอ่อคนที่อยู่สูงสุดคือ คือมิวสิก สุดแสนน่ารักไอ้เจ้าหมานุ่มน่ารัก <laughs> เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราขออวดหน่อยเราส่งอะไรนะเขาเรียกว่า greeting ออนไลน์ไป แล้วมิวสิกก็ตอบกลับมาแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้ ว่าน้องตอบกลับมาว่าอะไรคือ คือที่จริงอายุเท่ากันนะแต่เรียกน้องทุกทีเลยอะโอเคมาดูกันน่ารักมาก
ดีใจจังเลยครับผม ก็สู้ไปด้วยกันเหมือนกันนะคะ
อืมโอเคทุกคนแบบมิวสิกตอบกลับมาน่ารักมากๆมากๆเขินมากมาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร New Year Festival เป็นเหมือนแบบสคสอ่ะ อันนี้เหมือนเราไปประมูลมาจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ถ้าเจอเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะถ้าไม่เจอก็ขอโทษนะคะอันนี้ก็จะเป็นมิวสิกนะคะ นี่เป็นสคสขอให้ปีใหม่นี้มีแต่สิ่งดีๆเรื่องร้ายผ่านไปใช้ทุกช่วงเวลาอย่างเต็มที่เก็บความทรงจำดีๆแล้วมีความสุขในทุกๆวันเย้ก็คือน่ารักมากก็เลยต้องไปประมูลมานะคะไม่เก็บไม่ได้ไม่เก็บไม่ได้ มา เริ่มจากอันใหญ่ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า อันนี้อันใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ์ด ที่ตอนนั้นเขาแบบ ที่เราไปเก็บคือตอนแรกเราคิดว่าเออเดี๋ยวเรารอพีก็ได้แต่ว่ามันมีแบบเปิดให้ไปซื้อเลยที่มาบุญครองอะ ตอนนั้นเราก็เลยโอเคงั้นตัดสินใจนั่งรถไปซื้อเลยทุกคนซื้อกล่องเดียวแล้วกลับบ้านอะตอนซื้อคือแบบโอ้ยได้ซื้อกับน้องเจ้าเข็มกับฮูปคือน่ารักมาก น่ารักมากคือเราก็ชอบฮูปไงอืมน่ารักมากๆเจ้าเข็มก็น่ารักมากๆ โอเคมามาดูกันคือของมิวสิกอะเราเปิดได้เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ มีใบที่ซื้อมาคือมันก็มีซ้ำเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นไอตากาต้าคุกกี้โชนิจินะคะแล้วก็ ริเวอร์คิมิวะเฟสติวัล บิกินเนอร์ เอ่อจาบาจาเจ็ดสิบเจ็ดดินาสันวิเศษ ไฮเทนชั่นเฮฟวี่โรเทชั่นวาโรตาพีโพแล้วก็อันนี้เป็นใบ เขาเรียกว่าอะไร super rare เป็นใบ rare เป็นใบที่เป็นลายเซ็นแบบปริ้นนะคะอันนี้ก็คือไปซื้อมาค่อนข้างแพงประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน นั่นแหละทุกคน แต่ว่าไม่มีแบบเซ็นสดนะเซ็นสดคือไม่ไหวไม่น่าไหวแล้วก็หาค่อนข้างยากด้วยเพราะว่ามันมีน้อย ราคาก็น่าจะ น่าจะไม่ไหวกับเรา อันนี้ก็จะเป็นคนอื่นแบบ อันนี้ก็คือเหมือนเว้นไว้ตอนแรกเป็นมิวนิกแต่ว่าเป็นมิวนิกแบบนี้เลยแบบลายเซ็นปริ้นแต่ว่ามีเด็กมาขอไปนะคะ มีเด็กโอชิมิวนิกก็เลยให้น้องไป แล้วก็อันนี้เป็นคุณจิ๊บอะไรเงี้ย ก็จะมีมายู มีจิ๊บ มีอะไร เราก็เรียงเรียงเอาไว้ทุกคน คือส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เก็บใครเท่าไหร่นอกจากมิวสิก แต่ว่าพอมันเป็นเซตมันมีประมาณร้อยใบอะเราก็เลยได้เมมคนอื่นมาเยอะอะไรเงี้ย ก็มีบางงานที่ขายไปแล้วบ้าง บางงานก็ มันก็ขายค่อนข้างยากนะ เพราะว่าพอกราฟมันเยอะแล้วมันก็แบบ คือบางคนก็ไม่ต้องซื้อก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นตอน Heavy Rotation เป็นหนีการ์ดมิวสิกเหมือนกัน นี่ เป็นจะตกหลุมรักได้มากเท่าไรอยากรู้จัง น่ารักมาก มิวสิกน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นมิวสิก เป็นเหมือนเป็นรูปโพลารอยด์อ่ะ เป็นรูปปริ้นนะ เป็นแต่เป็นโพลารอยด์แหละ อันนี้เราเก็บของมิวสิกมา แล้วก็เก็บของน้องมีนมา โอเค ประมาณนี้เนาะ ให้ดูอย่างรวดเร็วนะคะ รวดเร็วมากๆมากๆมาเริ่มกันที่อันต่อไปอันนี้ อันนี้ก็เป็นแฟ้มที่เราใส่เมมที่ไม่ได้คอมหรือว่าไม่ได้เป็นคู่อ่ะ อืม ก็ใบเดียวๆก็จะมาเก็บไว้ในนี้ ก็จะมีคุณโอ๊บ มีคุณน้ำหนึ่งตอน High Tension อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีอาใบคู่ก็มีเหมือนกันเป็นผักโขม ส่วนใหญ่จะเป็นตอนเลือกตั้งครั้งแรกเลยนะ คือเราแบบไปดูที่งานกับน้องใช่ปะ แล้วก็คือซื้อมาเยอะมาก ซื้อมานั่งเปิดกันในงานอะเยอะมากๆ ก็จะแบบมีแบบเห็นปะ beginner ก็เยอะเพราะว่าเราซื้อบั้มมาเยอะเพื่อที่จะไปจับมือกับมิวสิกนั่นเอง เนี่ยทุกคนก็จะมี ซี จี เอ็ม มีของจูเน่ด้วย ของจูเน่นะคะ นี่จูเน่ จูเน่ตอนแรกพี่เก็บแต่ว่าตอนนี้พี่เราก็ไม่ค่อยตามแล้วเราก็เลยโอเคงั้นเราขอมาเก็บละกัน ก็เลยได้มาเก็บ ประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรขนาดนั้นอะมาเริ่มกันที่อันนี้ อันนี้เป็นแฟ้มเก็บการ์ดของโชนิจิ คือเราชอบเพลงโชนิจิมาก โชนิจิเป็นเพลง number one อันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มา ก็จะมีเนี่ย เจนนิส เจนนิส อันนี้คือน้องเก็บ แต่ว่าตอนแรกขายแต่ก็ยังขายไม่ได้ ใครสนใจก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน ก็มีคุณโอ๊คเป็นคอม คือตอนเราจะได้คอมเยอะมาก ตอนที่เป็นรูปเลือกตั้งอะทุกคน เสร็จเลือกตั้งเลยเนี่ย เซนบัสึ General Election นะคะ เนี่ยก็จะมีแบบมินมินพาขวัญ สตางค์ก่อนอะไรเงี้ยเห็นป่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบคอมทั้งนั้นเลยอ่ะ จูเน่ด้วย อันนี้ก็ไปตามซื้อมาทีหลัง แล้วก็เนี่ยอันนี้มีซิตาอันนี้เก็บเองอันนี้อันนี้ไม่ได้ ตั้งใจจะขายอะไรเท่าไหร่ ก็มีไข่หวานอะไรเงี้ยทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปโปสเตอร์เลือกตั้ง ตอนแรกได้จูเน่มาด้วย แต่ว่า เหมือนตอนเขาขอแลกจูเน่กับ รูปมิวสิกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลย โอเคก็เก็บมิวสิก อันนี้หน้าเปล่าๆก็ยังไม่ได้ เอาอะไรมาใส่ นี่ก็จะเป็น ตอนที่เป็น special ใช่ปะ เป็นรูปพิเศษที่งานจังเก้นอะทุกคน ซึ่งมันจะไม่ได้มีแบบมีขายนะคะ ก็จะเป็นแอคพิเศษ ที่มีใบเดียว อะไรแบบนี้ เนี่ย ประมาณนี้เลย อืม จูเน่ผมสั้นตอน Heavy Rotation ก็มีอันนี้ อันนี้จะเป็น non music card ต่างๆที่เราเก็บไว้ คืออันเนี้ยโชคดีมากเลยนะ ตอนมิมิกุโมะอะ เนื่องจากว่า unit มิมิกุโมะอะมีแค่สามคนก็คือคุณไข่จ๋าแล้วก็ซิกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้มิวสิกก็คือค่อนข้างสูง แล้วเราก็ได้มิวสิกจริงๆ ได้รูปมิวสิก ได้ music card มิวสิกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกว่า เป็นโชคครั้งเดียวเลยที่เรามี ที่มิวสิกให้เรามา นอกนั้นก็คือไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้คือตอนนั้น festival ซื้อมา ยี่สิบ อัน ไม่ได้มิวสิกเลยสักอันเดียว แล้วก็ได้ซ้ำเยอะมาก จากนั้นก็เลยไม่ค่อยซื้อแหละ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น High Tension ก็ไม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ดี อะ ล่าสุด อันนี้ก็เลยไปเก็บมิวสิกมาแทน ไปซื้อซื้อมิวสิกมาแทน มาดูอันสุดท้าย นี่คือไปเร็วมากนะทุกคน เพราะว่า อันนี้ที่จริงเราตั้งใจว่าจะซื้ออันเนี้ยมาเก็บของมิวสิกโดยเฉพาะ แต่ว่าแฟ้มอื่นไม่พอ ทำให้เราต้องเอาคนอื่นเนี่ยมาใส่ในแฟ้มนี้ด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นมิวสิก ตอนเซนบัสึ General Election ก็คือตามเก็บวันนั้นเลยนะ ก็จะได้มิวสิกมาหมดเลยสามใบ นี่ก็จะเป็นเซตนี้ชอบมาก เป็นในงานจังเก้นนะคะ ที่สิกแต่งตัวเป็นหมอผีนั่นเอง น่ารักมาก คืออยากได้พิเศษมากเลยตอนนั้นอะเจอเขาขายอยู่แต่ราคาแบบประมาณ สี่พัน คือตอนนั้นมันก็แพงแล้วเหมือนช่วงนั้นมันก็ไม่มีเงินแล้วอ่ะ เอาเงินไปจังเก้นหมดแล้วก็เลยโอเคงั้น ไม่ซื้อก็เลยชวดไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น Heavy Rotation เหมือนกันสามใบอันนี้ก็ไปตามซื้อที่หลังมา อันนี้ก็ไปตามซื้อมา เจ็ดสิบเจ็ด ที่ในสายพิเศษของ Music อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าใบไหนที่ได้มาจาก การเปิด photobook มิมิคุโมะ แต่ว่าก็มีไปซื้อมาอีกสองใบ อันนี้น่าจะซื้อแต่สองใบนี้จำไม่ได้ว่า ใบไหนได้ อันนี้มั้งใช่ไหม not for sale เนี่ย อันนี้น่าจะเปิดได้ ก็อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหม Festival Beginner อันนี้ก็คือไปซื้อหมดแหละทุกคน ซื้อเจอเดี่ยวๆมาก็เลยซื้อมาก็เลยไม่ได้มีคอมนะคะ นี่ก็เป็นโชนิจิ แล้วก็นี่นี่อันนี้เป็นนี่ไงที่ไปแลกกับของจูเน่ปะถ้าจำไม่ผิด เป็นปกโปสเตอร์เลือกตั้ง อันนี้ก็เปิดเจอได้คุณปันมาแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมา ตอน stage วันเกิดมิวสิก ก็เลยซื้อใบนี้มา ทีม เอ็น ไฟว์ Music Birthday Stage ส่วนนี้ก็เก็บของสิตา อืม นี่ก็เป็นของสิตา นี่น้องมีน อันนี้น้องมีนก็ไปตามเก็บมาเหมือนกันนะ น้องมีน นี่ก็ได้น้องมีนมาอีกใบหนึ่ง เป็นใบที่ไม่ใช่ปกที่ได้มา แต่ได้มาแค่ใบเดียว แล้วก็เป็นฮูเป็นเอิร์นนะคะ เป็นแก๊งของน้องมีนเอง นี่ก็เป็นไปย่า แล้วก็อันนี้เป็นตอนเซตพิเศษใช่ปะ เขาเรียกว่าเซตอะไรนะ เบรคฟาสต์ ก็มีแพนด้า มีมิโอรีนะคะ มีมิวนิกอะไรเงี้ย แล้วก็นี่มีซิกด้วย แต่งตัวเป็นโค้กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตอนปีใหม่เนาะ ก็จะเป็นมิวสิกในชุดอาตากาต้า นี่เป็นน้องมีนตอนปีใหม่น้องมีน แล้วก็มีมิวสิกอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ official นะทุกคน อันนี้เหมือนตอนนั้นซื้ออะไรสักอย่าง แล้วเขาก็แถมมาให้ด้วย ก็เลยเอามาเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นใบเศษเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นมิวสิกวัดวัตตะนะคะ น่ารักมาก นี่ซื้อของมิวสิกซื้อหมดเลยนะ ไม่เคยเปิดได้เลยนอกจากมิมิกุโมะ อันนี้เป็นเปี่ยมขมิ้นนะคะ มีออน มีวิวขมิ้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของ ซี จี เอ็ม ให้แมนิชาปะ แล้วก็พาขวัญ อันนี้ก็ล่าสุดเลย ดีอะก็จะเป็นสตางค์ ออน ตะหวาน ฟอนต์ แล้วก็อันนี้ไปซื้อมิวสิกมา มิวสิก มิวสิก สองใบ ยังไม่ได้แกะออกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเป็นรอย ยังไม่ได้มีซองใส่นะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนของ บี เอ็น เค จบแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่มี เย้ ใช้แต้มบุญไม่ได้เลยคือ บี เอ็น เค ของส่วนใหญ่อะมันจะเน้นการสุ่ม คือมันเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็น เค นะ แต่ว่าเข้าใจเลยว่าแบบพอสมาชิกพอ member เริ่มเยอะขึ้นอะการสุ่มมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นแล้วอะเหมือนแบบมี member ห้าสิบคนอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะได้ main เรามันยากมากอะทุกคน มันไม่เหมือนตอนแรกที่มีแค่ไม่กี่คน ยี่สิบคนอะไรเงี้ย มันก็จะเปิดสนุกไง อืม เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตัวเราเองก็เริ่มซื้อซื้อของ Official น้อยลง แล้วก็หันมารอแบบคนที่เขาซื้อมาแล้วก็เอามาปล่อยขายอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าแบบอย่างน้อยเราก็ได้เมนเลยอ่ะ อืม ประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็ จบแล้วด้วยแหละ ก็ถ้าทุกคนอยากให้เรามาโชว์อะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้ มิวจิกกี้